ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยามนิสสันอุบล บอกเลยวันเนี้ยมีรถเข้าใหม่นะ ออกป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.5 ล้านเลยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นรถยอดนิยมนะ 7 ที่นั่งนะครับ บอกเลยตลอดกาลเลยนะฮะ Mitsubishi Pajero Sport นะ ตัวเนี้ยเป็นตัว 2.4 GT นะครับ เกียร์ออโต้ขับ 2 นะฮะ ได้ปี 2020 ไมล์เพียง 50,000 เท่านั้น บอกเลยเนี่ยลูกค้าคันเก่านะ จัดเต็มจัดหนักนะครับ แค่ของแต่งก็เป็นแสนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ได้อะไรมามั่งนะครับ ในส่วนของออปชัน basic นะ ผมอธิบายลูกค้าอย่างนี้ก่อนมาเรามาดูใกล้ๆ ขอบคิ้วไฟนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2020 นะ ขอบคิ้วไฟอันนี้ลูกค้าติดมาให้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะครับของเขาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือตัวสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตรอบคันเนี่ยเป็นของยี่ห้อไรเดอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Pajero Sport เป็นตัวไรเดอร์ด้วยฮะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะ บอกเลยว่าถ้าลูกค้าติดเองเนี่ยก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท 40,000 แล้วนะฮะตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว minor change แล้วตัวใหม่แล้ว ในส่วนของโลโก้ Mitsubishi ตัวนี้ตัวเนี้ยมีเรดาร์นะครับ สามารถช่วย Emergency Brake ได้นะครับ เมื่อลูกค้าเนอะขับขี่ไป มันจะช่วยชะลอการขับขี่ของลูกค้าในเวลาที่มีรถโดยสารคันหน้านะครับ โอเคครับ ในตัว wording ของ Pajero Sport ตัวนี้ลูกค้าติดมาให้เพิ่มนะครับบอกเลยค่อนข้างสวยงาม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปนี่เห็นไหมจะมีเซ็นเซอร์ 2 จุดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ บอกเลยว่าคันเนี้ยนะฮะอุปกรณ์ความครบครันเนี่ยค่อนข้างให้มาครบจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะ ผมบอกก่อนล้อแม็กเนี่ยผมอยาก present ตัวนี้มากนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นของ Volt นะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Volt นะ เป็นโลโก้แดงนะฮะตัดกับแม็กสีดำค่อนข้างให้ความสวยงามและดุดันมากนะครับ ในส่วนของยางบอกเลยอันนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็น Nitto นะครับ 420D นะครับ บอกเลยว่ายางค่อนข้างแพงนะครับ และยางดีมากด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นยางใหม่ปี 2022 เลยนะครับ ลวดลายแบบเท่เลยฮะ on-road แบบเท่ๆ จัดหนักเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยพิเศษของคันนี้ก็คือโช้ค 4 ต้นเป็น Profender ตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ และในส่วนของจานนะฮะ ลืมบอกไปจานเนี่ยลูกค้าติดมาให้เป็น 330 มิลของยี่ห้อ Run Stop นะครับ ค่อนข้างแบบสุดจริง ๆ นะ บอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างสุดจริง ๆ นะ แค่ของแต่งคุณคิดดู สเกิร์ตคุณก็ 30,000 กว่าบาทแล้ว แม็กเข้าไปอีกเท่าไหร่ ใช่ไหม จานอีกเท่าไหร่ โช้คอีกเท่าไหร่นะฮะ บอกเลยว่าคือได้คันนี้ไปอ่ะคุ้มจริง ๆ คือคุณไม่ต้องแต่งเลยจบเลยนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของข้อไฟด้านข้างนะก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวที่เป็นสีขาวมุกให้ความลงตัวสวยมากๆเลยนะครับ ตรงเนี้ยให้เป็นระบบ smart keyless แล้วนะฮะสามารถเข้าประตูได้ด้วยนิ้วปลายสัมผัสนะครับหรือว่าล็อกรถได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับในส่วนของกระไดเป็นแบบ original แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมค่อนข้างให้ความแข็งแรงนะบอกเลย Pajero Sport เนี่ยคือ นะฮะเป็นรถครอบครัวนะครับให้ลุคสปอร์ตนะครับและก็มี Facility ที่ดีด้วยนะครับหมายถึงว่ามีอุปกรณ์ครบครันสำหรับคุณหนูๆหรือครอบครัวที่มีลูกเล็กนะฮะเพราะมีหน้าจอด้านกลางด้วยเดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูนะครับคันนี้เพิ่งลงมาจอดเลยนะครับรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับข้างหลังนะฮะคิ้วขอบตัวนี้เป็นไฟ LED ไปแล้วนะฮะคิ้วขอบตัวนี้ลูกค้าก็ติดมาให้เลยนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยติดเพิ่มมานะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดและนะครับตัวนี้ปี 2020 เปิดประตูเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับค่อนข้างคุ้มใช้ง่ายตอบโจทย์กับครอบครัวจริงๆนะครับและในส่วนของออปชันนะเห็นไหมลูกค้าก็จะเห็นว่าในการปิดแบบปิดเปิดธรรมดาหรือว่าปิดแล้วก็ล็อกเลยนะครับสามารถกดตรงนี้ได้นะเป็น2ออปชันอันนี้ผมกดปิดก่อนคันเนี่ยผมให้ลูกค้าดูเลยนะมันจะมีตำหนิอยู่อันหนึ่งก็คือตรงนี้อันเนี้ยเดี๋ยวผมแก้ให้ลูกค้าเพราะรถเพิ่งมาวันนี้เองนะครับบอกเลยว่าคันเนี้ยเพิ่งมานะยังไม่ได้ล้างเลยนะมีสปอยเลอร์ให้นะครับมีครีบฉลามให้นะครับบอกเลยว่าคันเนี้ยใครได้ไปเนี่ยดุดันมากนะครับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็น Profender 4ต้นนะครับตัวนี้เลย นะครับลายยางก็เจ็บแล้วอ่ะลูกค้าดูดิลายยางก็เจ็บแล้วนะคันเนี้ยสุดจริงนั้นเดี๋ยวยังไงผมพาไปดูภายในต่อครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันผมบอกเลยเนี่ยที่เตะตาเลยนะก็คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะผมขออนุญาตขึ้นเข้าไปนั่งนิดหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าคันเนี่ยลูกค้าเดิมใช้ไปทั้งหมดกี่กิโล มาดูกันเลยทั้งหมดก็คือ 52,376 นะครับบอกเลยว่าลูกค้าเดิมเนี่ยค่อนข้างใช้น้อยผมสังเกตนะเวลาผมเอารถมาขายเนี่ยคือลูกค้าเกตเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างดูแลรถค่อนข้างดีมากนะฮะเรามาดูตรงนี้เลยเห็นไหม ที่เก็บแว่นตานะฮะใช้ได้ครบครันนะครับตรงนี้ในส่วนของระบบ Entertainment เห็นไหมครับ มี GPS ด้วยนะครับบอกเลยว่า FM AM นะครับ Bluetooth AUX นะครับตรงนี้เห็นไหม HDMI นะครับรองรับหมดนะครับ Apple CarPlay นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยหนังนะครับค่อนข้างจับแล้วถนัดมือจริงๆนะครับเป็นระบบ Multi Function นะครับพวงมาลัยตัวนี้ทางด้านซ้ายนะฮะจะ control นะครับในเรื่องของเสียงนะครับของระบบ Entertainment และทางด้านขวานะฮะตัวเนี้ยจะเป็นระบบของ Cruise Control นะครับตรวจจับความเร็วข้างหน้าเลยนะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างดีจริงๆและอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมาก็คือตรงนี้เลยนะครับก็คือตัว Paddle Shift เขานะครับให้อารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ตเลยนะครับในส่วนของเกียร์นะครับหัวเกียร์เนี่ยบอกเลยเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อลูกค้าออนไลน์มาดูนี่นะครับบอกเลยว่าข้างในนะฮะสวยงามจริงๆตัวเนี้ยลืมบอกไปนะครับตัวเนี้ยอัตราเร่งจะดีขึ้นเพราะลูกค้ามีกล่องตัวนี้มาให้นะฮะอันนี้ลูกค้าติดมาให้นะแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบบเครื่องยนต์นะครับถ้าลูกค้าคนต่อไปนะครับไม่อยากได้แค่ดึงออกก็จบแล้วนะครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่าจะเพิ่มนะฮะในเรื่องของระบบการขับขี่เขาเรียกอะไรการออกตัวให้ดีขึ้นนะครับตัวนี้เป็นกล่อง Ultra Boost นะตัวนี้เห็นไหมเดี๋ยวไงผมพาไปดูด้านหลังไปนะครับ ครับมาดูในส่วนของด้านหลังนะผมบอกเลยที่ผม recommend สำหรับครอบครัวนะครับบอกเลยเพราะมันมีหน้าจอกลาง 12.1 นิ้วเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ครอบครัวมากนะตัวเนี้ยคุณสามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธอะไรได้เลยดูหนังฟังเพลงระบบ Entertainment สำหรับลูกเล็กเด็กแรงตรงนี้นั่งได้เลยนะและอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยให้มาเป็นกล้อง 360 องศาแล้วนะครับมี Blind Spot Warning ทั้งสองข้างนะครับให้จัดมาเต็มเลยว่าง่ายๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเม็ดอาร์คต่างๆของตัวรถเลย ลืมรีวิวให้ลูกค้าไปถ้าสมมุติลูกค้ามีคนนั่งเยอะนะบอกเลยว่ามันมีเบาะแถวที่3นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งนิดนึงผมเนี่ยสูงประมาณ175นะครับอันนี้ผมรีวิวจริงๆนะถ้าถามว่ามันนั่งสบายไหมคือมันนั่งได้นะครับสำหรับเด็กนั่งได้อาจจะต้องปรับเบาะนิดนึงนะมันจะชันเข่าอย่างนี้เพราะผมสูงค่อนข้างสูงอยู่นิดนึงนะครับแต่ถ้าถามว่าแถวที่3เนี่ยเด็กๆนั่งได้ไหมผมบอกเลยว่าสบายนะครับตรงนี้หรือลูกค้าสามารถพับเบาะนะครับบอกเลยว่าพับเบาะเรียบได้เลยนะครับตรงเนี้ยเวลาไปแคมปิ้งนะครับบอกเลยค่อนข้างดีจริงๆผมพามาดูเม็ดน็อตสักนิดหนึ่งนะครับบอกเลยเห็นไหมคันเนี้ยแบบกิฟจริงๆนะคันเนี้ยผมบอกเลย recommend เลยนะฮะบางเต็นท์นะยังขายล้านต้นๆอยู่นะผมขายไม่ถึงนะครับลูกค้าผมบอกเลยครับสวัสดีครับอันนี้ลูกค้าใครดูแลลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารีวิวต่อเอาโอเคครับ นะครับตรงนี้นะครับน็อตแต่ละจุดยังเดิมๆอยู่เลยนะครับตรงนี้เป็นจุดเม็ดน็อตแต่ละจุดเห็นไหมผมอยากให้ลูกค้าดูเลยนะว่ารถมันเดิมๆนิ่งๆเนี่ยคันนี้ไม่ได้ทำสีนะอย่างที่ผมบอกไปยังไม่ได้ทำสีเลยนะแม้แต่จุดเดียวนะครับตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่เลยผมอยากให้ดู นะครับปาเจโร่เนี่ยเป็นรถที่อเนกประสงค์ใช้งานง่ายนะครับค่อนข้างคุ้มค่ากับราคานิดหนึ่งเมื่อกี้ผมเปิดด้านหลังไปเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตัวเนี้ยมีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะคือลูกค้าได้ไปเนี่ยก็คือเอาไปแบบทั้งเซตนี้เลยนะครับเห็นไหมแต่ละจุด ไม่มีทำสีนะเม็ดน็อตแต่ละจุดแล้วก็รอยอาร์คจากโรงงานผมบอกเลยว่าค่อนข้างเดิมจริงๆร่องน้ำฝนแต่ละจุดคือผมบอกเลยว่ามันเดิมมากเลยนะครับผมพามาดูอีกในตัวของใส่สัมภาระเห็นไหมลูกค้าไม่ได้ใช้เลยนะเป็นรถอเนกประสงค์ตรงนี้เก็บของได้อีกนะตรงนี้เก็บของได้อีกนะครับพามาดูเม็ดน็อตนะครับบอกลูกค้าก่อนตัวนี้มันพับเบาะได้ด้วยนะ เผื่อลูกค้าไม่รู้คือจริงๆมันพับเอนได้หมดเลยตรงนี้มันพับเอนได้หมดเลยนะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าถ้าสมมติลูกค้าอยากดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมลูกค้าทักมาหาเลยนะครับในส่วนของตัวเห็นไหมกระดูกงูแต่ละจุดเห็นไหมให้ดูอย่างนี้เลย บอกเลยว่าเต็นท์เรานะรับประกันโครงสร้างนะ 100% นะครับไม่มีรถพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมหรือกอไม้แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ในส่วนของนะฮะเม็ดน็อตตรงนี้นี่ครับเห็นไหม บอกเลยค่อนข้างสวยนะครับมาดูข้างหน้ากันนะครับอยากให้ดูกันทุกมุมเอาแบบละเอียดกันไปเลยนะครับ นะฮะเผื่อลูกค้าออนไลน์มาซื้อเนาะนะฮะเอาให้ละเอียดไปเลยนะครับตรงนี้เม็ดน็อตแต่ละจุดมาดูนะครับ ขาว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 สวยๆนะแบบน้องหมวยเลยผมบอกเลยถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงนะผมบอกเลยคันนี้เซ็กซี่มากนะครับเพราะอะไรมันมีชุดแต่งนะครับซื้อมา1.5 ล้านคือลูกค้าต้องแต่งเพิ่มนะคือแต่คันนี้คือลูกค้าได้ไปครบเซตเลยในราคาไม่ถึงล้านเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อไป โอเคนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ตัวนี้นะฮะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะ 2.4 นะครับ ตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุดนะ 181 แรงม้า บอกเลยว่าค่อนข้างแรงจริงๆนะครับ และมาดูตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้สดขนาดไหนนะ เห็นไหมเม็ดน็อตแต่ละจุดไม่มีไขสติกเกอร์มอกนะครับ ผมบอกเลยว่าผมให้ลูกค้าดูเลยนะครับ แต่ละจุดนะครับ เห็นไหมมีโลโก้ปั๊มแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับแผงกันความร้อนนะครับ ลูกค้าใช้แค่ 2 ปีนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างเนียบจริงๆนะครับน็อตแต่ละจุดน็อตแต่ละจุดเห็นไหมอยากให้ลูกค้ามาดูแบบอย่างนี้เลยเดิมๆ คันนี้ผมมีตัว กล่อง Ultra Boost ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใหม่มาอยากจะถอดออกเดี๋ยวผมถอดให้ แต่ส่วนใหญ่อะผมเดานะว่าลูกค้าชอบอยู่แล้ว เพราะเวลาผมมาลองแล้ว ถ้าเป็นแบบปกติกับใส่ตัวนี้นะ เพิ่มนะ อัตราการขับขี่นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกมาก และคันนี้แต่งเต็มนะ ช่วงล่างแบบนี้ ลืมบอกไปลูกค้าข้างล่างอ่ะคันนี้ติดกันโคลงมาเรียบร้อยแล้วนะเบาะอย่างที่บอกไปเนอะออกป้ายแดงประมาณ1,400,000ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับไม่รวมค่าสีเลสเซเลยประมาณ 1.5 ล้านแต่รถอายุอานาม 2 ปีแล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่เรานะโปรโมชั่นนะครับบอกเลยว่าฟรีดาวเลยคันนี้ในราคาเพียง 900,000นะครับ69,000 บาทนะครับอีกรอบนะฮะ969,000 บาทกับเจ้าตัวนี้เลยฮะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 2 ออโต้ปี 2020 ชุดแต่งมากกว่า 100,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มองรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับและอยากได้อารมณ์สปอร์ตนะครับบอกเลยว่าคันนี้ครบครันสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่อยากจะใช้รถไซส์นี้รีบทักมานะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ข้างล่างให้นะครับเบอร์ผม 082 นะครับ349 6364 นะครับ ขออีกรอบนะฮะ 082 นะครับ 349 6364 นะ คุณแอปจากสยามนิสสันอุบลนะ
Okay.
ยังไงถ้าลูกค้ามีคำติชมอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากจะดูรถคันไหนเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะให้เรารีวิวคันไหนเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยังไงก็ตามท้ายคลิปแล้วผมรบกวนลูกค้านะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปในคลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณมากครับ